สวัสดีค่ะครูอ้อยจาก ExpertCare นะคะ ในยุคแห่งการทำงานณปัจจุบันนะคะ บุคลิกภาพ การสื่อสารและทักษะด้านภาษาค่ะ เป็น Soft Skill ที่ขาดไม่ได้ไม่ว่าจะทำงานอยู่ในสายงานไหน วันนี้นะคะครูอ้อยอยากมาแบ่งปัน 3 เรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องที่ 1 คือบุคลิกภาพที่ดีค่ะ บุคลิกภาพที่ดีคืออะไรคะ อันที่ 1 สิ่งที่คนอื่นมองว่าเป็นตัวเราค่ะ เช่น เสื้อผ้า หน้าผม ความสะอาดของร่างกาย ความเป็นมิตร วินัย ความอดทน ความสำคัญคือเมื่อเรามีบุคลิกภาพที่ดีนะคะ สร้างความประทับใจแรกเริ่มค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็สร้างความเป็นมิตรสุดท้ายเราก็สามารถที่จะทำงานกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่นค่ะ ครูเชื่อว่าพวกเราทุกคนเคยได้รับบริการที่รู้สึกประทับใจเพียงเพราะว่าพนักงานพูดจาดี บุคลิกภาพดีๆ และสื่อสารดี เคยสังเกตไหมคะว่าสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้เรารอนาน แต่เพียงเพราะพนักงานพูดจาดีเราก็รู้สึกพอใจ จากงานวิจัยนะคะ 70% พบว่าลูกค้ากลับมารับบริการซ้ำเป็นเพียงเพราะว่าพวกเราสื่อสารได้ดี สำหรับทักษะด้านภาษาโดยเฉพาะภาษาอังกฤษนะคะ เราควรสามารถสื่อสารได้เบื้องต้น เช่น
สวัสดีค่ะ This my staff.
Good morning.
Good afternoon.
This way, please.
Take a seat, please.
Wait over there.
Thank you so much.
I would like to confirm your name, please.
เห็นไหมคะว่าเราก็สามารถพูดได้ดังนั้นภาษาอังกฤษไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ทักษะเหล่านี้จะช่วยให้เราก้าวหน้าและประสบความสำเร็จในการทำงานได้แบบยั่งยืนค่ะ เรามาเรียนรู้และฝึกทักษะ 3 ด้านนี้ไปด้วยกันนะคะ เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจค่ะ เตรียมความพร้อมของพวกเราในการทำงานในอนาคตนะคะ แล้วอย่าลืมพบกับครูอ้อยธิดารัตน์ที่ ExpertCare ค่ะ